วันนี้จะคุยกันต่อนะคะถึงภาพที่จะเกิดขึ้นกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะเมื่อคืนนี้คุยค้างไว้วันนี้จะคุยกันต่อกับนักวิชาการ สาม ท่านค่ะนักรัฐศาสตร์นักนิติศาสตร์และนักสันติวิธีนะคะอาจารย์วิรพัฒน์คะในมุมมองของนักกฎหมายตอนนี้มีการวิเคราะห์กันว่าถ้าคำวินิจฉัยของตุลาการออกมา สี่ต่อสี่ เท่ากันจะเกิดขึ้นได้ไหมคะแล้วจะนำไปสู่อะไรคะ
ถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้เพราะเราไม่สามารถไปบังคับจิตใจตุลาการทั้งแปดท่านได้แต่ถามว่าแล้วจะเป็นอะไรมีผลหรือไม่เนี่ยนะครับพูดให้ชัดเจนนะครับรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเขียนไว้ชัดเจนว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องอาศัยเสียงข้างมากหมายความว่าหากไม่มีเสียงข้างมากย่อมไม่มีคำวินิจฉัยสี่ต่อสี่ไม่นับเป็นคำวินิจฉัยคุณก็ต้องไปดำเนินการให้มันมีเสียงข้างมากขึ้นมาให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอบได้ว่าถ้าสี่ต่อสี่คือไม่มีคำวินิจฉัยไม่ใช่ว่ามีคำวินิจฉัยแต่ตอบไม่ได้นะครับแต่ถ้าสมมติบางคนจะเถียงผมตอบบอกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ให้ประธานศาลออกเสียงเพิ่มชี้ขาดได้ไหมนะครับเหมือนคณะกรรมการมาช่วยยังทำได้เลยคำตอบแบบนี้ครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมีกฎหมายไว้ชัดเจนอยู่ในข้อกำหนดวิธีพิจารณาของศาล
ค่ะ
เขาบอกว่าเสียงข้างมากเนี่ยต้องใช้เสียงข้างมากแต่เขาไม่ได้บอกต่อว่าถ้าเท่ากันแล้วเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าถ้าไม่มีบอกไว้เนี่ยให้ไปใช้กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งไปพลิกดูกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ยนะครับก็ไม่ได้บอกไว้ว่าให้ประธานศาลเนี่ยเป็นคนเข้ามาชี้ขาดแต่มันมีกฎหมายอีกตัวหนึ่งครับบอกว่าเขาเรียกว่าพระธรรมนูญศาลยุติธรรมนะครับเขาบอกว่าหากเสียงเท่ากันเนี่ยให้ประธานศาลหรืออธิบดีศาลซึ่งไม่ได้นั่งเป็นองค์คณะเนี่ยเข้ามาทำความเห็นเพิ่มเติมได้นะครับ
และมตินี้ต้องออกมาในวันศุกร์นี้เลยใช่ไหมคะ
คำตอบคืออย่างนี้ครับคำตอบคือกฎหมายที่พูดมาเมื่อกี้เขาบอกว่าต้องไม่นั่งอยู่ในองค์คณะแต่เผอิญท่านประธานวสันต์เนี่ยท่านอยู่ในองค์คณะแล้วท่านก็เลยไม่สามารถออกมาได้นะครับคราวนี้ถ้าสมมติศาลบอกว่าจะต้องออกภายในวันศุกร์นี้เนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีทางออกอีกทางหนึ่งคือเขาเรียกว่าอาศัยหลักกฎหมายทั่วไปแล้วกฎหมายทั่วไปนี่บอกว่าในกรณีที่คุณหาคำตอบไม่ได้คุณต้องหากฎหมายที่ใกล้เคียงมากที่สุดมาใช้ไปพลิกดูนะครับข้อสิบสามของข้อกำหนดวิธีพิจารณาของศาลเนี่ยบอกว่าในกรณีที่มีคนไปคัดค้านให้ตุลาการถอนตัวและคะแนนเสียงมาเท่ากันสี่ต่อสี่นี่นะครับเขาบอกให้ยึดคะแนนเสียงของฝ่ายที่เป็นคุณต่อผู้คัดค้าน หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเกิดเสียงเท่ากันควรจะต้องยึดหลักว่าควรจะยึดในเสียงที่ไม่เป็นไม่เป็นโทษต่อผู้ที่ถูกร้องนะครับฉันใดฉันนั้นถ้าเกิดออกมาสี่เสียงแล้วท่านยืนยันว่าเป็นคำวินิจฉัยเนี่ยก็ต้องถือว่าไม่มีผลที่จะไปเป็นการสั่งห้ามหรือยุบพรรคใดๆเพราะว่ามันไม่ใช่คำวินิจฉัยที่ถูกต้องตามหลักกฎหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะอีกด้านหนึ่งที่กำลังจับตามองกันมากนะคะบทบาทขององค์กรอิสระโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญในคดีนี้อาจารย์ตระกูลมองบทบาทความเป็นศาลรัฐธรรมนูญยังไงบ้างคะ
คือ ผมไม่อยากให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นตัวแสดง ในเชิงของการเมือง ผมอยากให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นตัวตัดสินในกรณีที่มันมีปัญหา ทางการเมืองที่เกิดจากรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าศาลท่านเนี่ย ท่านต้องวางบทบาทตรงนี้ให้มั่น
ไม่ควรจะเข้ามายุ่งเกี่ยว
บทเรียน บทเรียนในอดีตมันเป็นตัวชี้จากเสียงเรียกร้องสมัยปี สี่สองสี่สาม ผมไม่อยากให้บทเรียนนั้นกลับมาใหม่ ผมอยากให้ศาลนั้นเนี่ยท่านตัดสินอยู่บนพื้นฐานของรัฐธรรมนูญว่าเป็นอย่างไรนะครับประเด็นต่อมาก็คือว่า ผมไม่อยากให้กองเชียร์แต่ละฝ่ายนั้นเนี่ย ไปสร้างแรงกดดันจนกระทั่งผู้พิพากษาซึ่งเป็นมนุษย์นะตุลาการนี้ท่านเป็นมนุษย์ สร้างแรงกดดันจนกระทั่งท่านขาดความแน่วแน่ในเชิงของหลักการของตุลาการที่ต้องตัดสินผมไม่อยากให้ไปกดดันขนาดนั้น เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายอะไรเพียงแค่รัฐธรรมนูญอันนี้ผมผมเรียนตรงๆว่าไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายสมมุติว่าผมอยู่ในฝ่ายที่ถูกคัดค้านใช่ไหมครับเอาจะให้ยกเลิกก็ยกเลิกไปเดี๋ยวผมก็เสนอใหม่ เพราะผมเป็นฝ่ายเสียงข้างมากใช่ไหมครับเสนอใหม่ ขณะเดียวกันถ้าผมอยู่ในฝ่ายของผู้ร้องคัดค้านการดำเนินการนี้นะครับสมมติว่าผมชนะ ผมชนะว่าศาลสั่งให้ระงับตรงนี้นะ มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งอย่างมันจะจบ มันก็ยังเดินต่อได้เหมือนที่ท่านเอกชัยบอกว่ามันมีสิ่งที่จะเดินต่ออยู่แล้วเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องคดีอาญา แต่เป็นเรื่องทางการเมืองการเมืองจะเดินได้หลายทางและจุดจบของการเมืองมันไม่มีมันจะเดินไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นประเด็นของการแก้รัฐธรรมนูญไม่ใช่จุดจบและไม่ใช่ประเด็นสุดท้าย มันจะมีทางเดินไปอีกหลายทางมากเพราะฉะนั้นเราอย่าไปตึงเครียดเราอย่าไปซีเรียสนะครับผู้เล่นหุ้นทั้งหลายก็อย่าวิตกกังวลอย่าไปเพิ่งไปเทขายหุ้นวันศุกร์นี้
นี่เราเครียดกันเกินไปใช่ไหม
<laughs> เรื่องไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดนั้น การเมืองเราต้องเข้าใจว่าการเมืองมันมีชีวิต มันเดินได้หลายทาง เรื่องนี้เราไม่ได้เดี๋ยวก็มีเรื่องใหม่ มันไม่จบเพียงแค่นี้ครับ
กลายเป็นกองเชียร์เครียดเกินกว่าผู้ที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าคะ
ผมดูแล้วก็ อย่างที่เคยคุยไว้ว่าเมื่อกี้อาจารย์ตระกูลพูดถึงเรื่องหุ้นใช่ไหม ทราบไหมว่าหุ้นเนี่ยก่อนที่รัฐบาลนี้จะเข้ามาเนี่ยอยู่ที่แปดร้อยกว่า หลังจากที่รัฐบาลนี้เข้ามาแล้วเกิดความขัดแย้งเกิดอะไรมากมายเนี่ยหุ้นเกือบไปแตะพันสาม ก็แสดงว่าขัดแย้งกันดีใช่ไหมทำให้บ้านเมืองเจริญ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะมองอย่างนี้นะครับว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ถ้าเผื่อเป็นเป็นการที่สังคมไทยได้ศึกษานะ ถ้าเผื่อใครได้ติดตามเพราะว่าเดิมเราอยู่กับศาลสถิตยุติธรรมที่มีของเดิมเนี่ยเราก็รู้ว่าศาลเนี่ยแตะต้องไม่ได้ ศาลเนี่ยตัดสินยังไงเราต้องจบตรงนั้นแต่เรากลับเห็นศาลรัฐธรรมนูญที่บางครั้งออกมาพูดเหมือนกับตอบโต้กับสังคมเหมือนกันบางช่วงเวลา เราก็คงจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมศาลทำอย่างนี้ศาลทำไม่ถูกต้องหรือเปล่า ศาลจะทำยังไงก็แล้วแต่ รวมไปถึงตัดสินแล้วแล้วหลังจากตัดสินจะมีการพูดคุยอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย ก็เป็นการสร้างคุณค่าในตัวเองของศาลไม่ใช่ไม่ใช่คนอื่นจะมาทำอะไรเลย ผมยกตัวอย่างง่ายๆคดีอากง รุนแรงกว่านี้ไหมรุนแรงกว่านี้นะมันอิมแพคต่อสังคมมากเลยนะแต่พอศาลตัดสินปุ๊บสังคมหยุดศาลหยุด เรื่องจบ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นจะจบหรือจะเดินต่อเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวศาลเองด้วย นะเมื่อกี้ทางอาจารย์ตระกูลบอกแล้วศาลเป็น actor ตัวหนึ่งถ้าเกิด actor ยังเดินอยู่ actor ยังไม่ยอมหยุด สังคมก็ไม่หยุด
ค่ะ
ครับ
ดูเหมือนอาจารย์ตระกูลจะไม่ค่อยอยากให้ศาลเป็น actor นะคะหรือเห็นว่าไม่ควรจะเข้ามาทางอาจารย์วีรพัฒน์ว่าไงคะ
ความจริงนักกฎหมายแต่ดั้งเดิมก็ต้องบอกว่าศาลก็ต้องไม่เป็น actor อยู่แล้วศาลก็ต้องไม่มีความเห็นทางการเมืองตัดสินตามกฎหมายนะครับแต่ผมเนี่ยอาจจะอายุน้อยผมก็ขออนุญาตกล้าพูดกลางรายการเลยว่า ในความเห็นในในแนวแนวคิดทางกฎหมายสมัยใหม่ที่อาจจะเรียกว่าสัจจนิยมเนี่ยนะครับ realism เนี่ยนะครับคือผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลฎีกาของของประเทศสหรัฐที่ตัดสินคดีรัฐธรรมนูญเนี่ยจะไม่มีแนวคิดในทางการเมืองใดๆเลยแน่นอนชัดเจนครับว่าศาลเนี่ยจะต้องมีแนวคิดแล้วว่าชายและหญิงแต่งงานกันและชายและชายและหญิงและหญิงแต่งงานกันได้หรือไม่ความจริงของแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องกฎหมายอย่างเดียวนะครับมันคือเรื่องแนวคิดทางการเมืองด้วยว่าเป็นเสรีนิยมหรืออนุรักษ์นิยมฉันใดก็ฉันนั้นครับผมเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยในอนาคต สิบถึงยี่สิบ ปีมาถึงเนี่ยจะเจอคำถามที่เป็นคำถามที่ไม่ใช่คำถามข้อกฎหมายเป็นคำถามที่ต้องใช้ค่านิยมทางการเมืองบางอย่างเข้ามาร่วมตัดสินด้วยคำตอบที่สำคัญคือศาลเนี่ยอาจจะไม่อยู่เหนือการเมืองเพราะศาลเป็นมนุษย์แต่ทั้งนี้เนี่ยศาลจะต้องไม่อยู่เหนือกฎหมายเช่นกัน หมายความว่ามีความเห็นทางการเมืองไปในในลักษณะตีความบางอย่างได้แต่ต้องตีความภายในกรอบกฎหมายผมยกตัวอย่างนะครับสมมติศาลมีแนวคิดว่าจะต้องตีความกฎหมายให้เข้มข้นเพื่อจะป้องกันไม่ให้นักการเมืองเนี่ยไปมีผลประโยชน์ทับซ้อนคดีนายกสมัครทำกับข้าวเนี่ยนะครับถ้าท่านจะบอกว่าอาศัยอำนาจที่กฎหมายให้ท่านไปวินิจฉัยว่าท่านพ้นจากตำแหน่งหรือไม่ศาลจะตีความด้วยความเข้มข้นของเนื้อหาสาระที่บอกว่านักการเมืองจะเป็นแบบไหนเนี่ยศาลอาจจะตีได้ผมน้อมรับคำวินิจฉัยแต่ผมไม่เห็นด้วยแต่คดีนี้เนี่ยมันแปลกครับคุณณัฐฐาเพราะมันเป็นเป็นมันเป็นคดีที่การเมืองชัดเจนและหลุดพ้นไปจากปริมณฑลของกฎหมายเสียแล้วหมายความว่ามาตรา หกสิบแปด ตั้งแต่ต้นนี่นะครับบอกว่าต้องผ่านอัยการก่อนเป็นเรื่องการใช้สิทธิเสรีภาพเท่านั้นไม่เกี่ยวกับการใช้อำนาจหน้าที่ท่านก็ยังอุตส่าห์ดึงคดีมาสู่ตัวเองได้นี่แหละอยู่เหนือกฎหมายอยู่เหนือการเมืองหรือไม่ผมไม่ทราบแต่นี่คืออยู่เหนือกฎหมายไปเสียแล้วนะครับผมขออนุญาตเสริมอีกประเด็นนึงนิดหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ท่านอาจารย์ตระกูลบอกว่า เอ๊ะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเราเราอย่าเพิ่งไปตกใจกันว่าออกมาอย่างไรคือผมคิดว่าผมอาจจะขออนุญาตบอกคุณณัฐฐาไปถึง step ต่อไปนิดหนึ่งว่ามันมีผลพอสมควรนะครับที่เราต้องระวังเพราะคดีนี้เนี่ยมันจะถูกโยงไปสู่กระบวนพิจารณาของคดีอาญาที่มีบัดนี้เนี่ยมีผู้ไปยื่นต่อปปชไว้แล้วหมายความว่าอะไรศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านไม่ได้ตัดสินคดีอาญาแต่ท่านบอกได้ว่ามันเป็นการล้มล้างการปกครองหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดศาลท่านชี้นะครับวันศุกร์นี้ว่าเป็นการล้มล้างการปกครองหมายความว่าโอกาสที่อีกคดีที่พลตรีจำลองไปยื่นไว้สี่ร้อยกว่าคนนะครับสสสวก็อาจจะติดบ่วงแหเป็นการล้มล้างการปกครองไปด้วยศาลเนี่ยไม่ได้ลงโทษอาญาแต่มันมีปปชที่สามารถไปฟ้องคดีต่อศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้หากสมมติว่าถูกไปชี้มูลแล้วว่ามีความผิดนะครับคุณณัฐฐาผมเล่าให้ฟังเลยรัฐธรรมนูญจะบอกว่าถูกคุณชี้มูลแล้วตัดสินไม่เสร็จแต่คุณจะถูกสั่งห้ามไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่ ลองนึกภาพดูนะครับสสสวในสภาสี่ร้อยกว่าคนเผลอๆคณะมนตรีถูกดึงเข้าไปด้วยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองผมว่าตรงนี้เนี่ยขอให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ต้องคิดไว้ดีตรงนี้ดีๆด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะสภาพบ้านเมืองจากนี้ไปนะคะจะอีรุงตุงนางไหมคะอาจารย์เอกชัยว่าไงคะหลังจากคำวินิจฉัย
เออผมมองอย่างนี้ผมผมติดตามเรื่องนี้จริงๆแล้วเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องระยะสั้นมากเลยแต่ผมมองระยะยาวว่าสุดท้ายเนี่ยสังคมไทยจะอยู่ร่วมกันยังไงต่อไปอนาคต แล้วผมผมยังคาดการณ์เลยว่า ชุดเนี้ยที่ทะเลาะกันเบาะแว้งกันอยู่ที่มีปัญหากันอยู่เนี่ยตายหมดแล้วเนี่ยสังคมไทยยังทะเลาะกันอยู่ยังไม่จบเพราะฉะนั้นเราต้องมานั่งคิดกันว่าเอ๊ะเรายังจะทำอย่างนี้ต่อไปเนี่ย แล้วเราจะส่งมอบประเทศไทยให้กับลูกหลานเราเนี่ยเขาอยู่ยังไงที่เขาจะต้องขัดแย้งกันต่อใช่ไหมวันนี้เราเห็นใช่ไหมมีการสืบทอดเจตนารมณ์ขัดแย้งแทนพ่อก็มีแล้วเพราะฉะนั้นเราเริ่มถึงลูกแล้วนะแล้วเราจะให้ถึงหลานอีกเหรอเพราะนั้นเราเตรียมส่งประเทศไทยเนี่ยให้กลับสู่ลูกหลานเราเนี่ยเขาอยู่อย่างสันติสุขใช่ไหมไม่ใช่เอาปัญหาส่งมอบให้กับเขาแล้วให้เขาไปขัดแย้งกันต่อผมว่าสังคมไทยกำลังจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกไว้ก่อนว่าถ้าเผื่ออยากให้ลูกหลานเราอยู่อย่างมีความสุขเนี่ยท่านต้องเตรียมแล้วล่ะที่ผมเคยว่าถ้าเผื่อท่านไม่เริ่มพูดกันเนี่ยนะท่านจะหวังที่จะจบในเรื่องความขัดแย้งเนี่ยไม่มีทางได้เลยมันต้องเริ่มด้วยการพูดไม่ใช่เริ่มด้วยการที่จะสร้างปัญหาใส่กันอย่างนี้ไม่มีทางจบครับ
อาจารย์ตระกูลฟังอาจารย์เอกชัยแล้วมองโลกในแง่ร้ายไปป่ะคะ
ผมคิดว่าท่านอาจารย์มองโลกในแง่ดี มองโลกในความเป็นจริงทางการเมืองผมเองเนี่ยนะครับคุณณัฐฐาผมศึกษาการเมืองติดตามการเมืองตั้งแต่ผมเด็กๆตั้งแต่ยุคจอมพลสฤษดิ์ ผมเห็นการเมืองนี้เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างเราคิดว่ามันตายแน่ ผมผ่านสิบสี่ตุลาผ่านหกตุลาผ่านพฤษภาธมิฬนะครับแล้วก็ต้องผ่านล่าสุดเมื่อ สองปีที่แล้วเราคิดว่าบ้านเมืองเราจะไปไม่รอดก็เหมือนกับครูบาอาจารย์ผมที่สอนผมมาตั้งแต่ปีหนึ่งห้าหนึ่งหกเดี๋ยวนี้ครูบาอาจารย์ผมนั้นหยุด หยุดเพราะอะไรหยุดเพราะว่าท่านไม่ใช่ว่าท่านไม่สนใจบ้านเมืองแต่ท่านเห็นว่าบ้านเมืองเนี่ยมันพัฒนาไปแต่ละขั้นแต่ละตอนมีคนรุ่นใหม่มารับนะครับท่านพลเอกชัยถ้าท่านวางมือผมวางมือก็ยังมีคนหนุ่มๆเนี้ยไฟแรงจะเดินต่อไปเรื่อยหมายความว่าการเมืองเราเนี่ยมันไม่ถึงจุดอับ การเมืองเราไม่ได้ทำให้บ้านเมืองเรานั้นต้องพินาศแต่การเมืองเราเราจะเดินไปข้างหน้าประเด็นที่จะเดินไปข้างหน้านั้นคือสิ่งที่ผมอยากจะเรียนว่าเราต้องดูว่าสังคมเราเนี่ยเรามองการเมืองเรามองระบบเรามองกลไกและกระบวนการของทางการเมืองเราอย่างไรสิ่งเหล่านี้ถูกกำหนดโดยรัฐธรรมนูญ การเรียกร้องแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่ต้องการแก้ไขไม่ว่าจะรูปแบบใดก็แล้วแต่หรือฝ่ายที่คัดค้านนั้นเขามองที่ระบบและกระบวนการทางการเมืองเป็นสำคัญสิ่งที่ทุกคนพูดกันน้อยมากก็คือว่า เราจะให้กระบวนการทางการเมืองของเราระบบและกลไกทางการเมืองของเรานั้นไปทางไหนไปเพื่ออะไร ไปเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประชาชนของประเทศชาติหรือเปล่า กระบวนการและกลไกทางการเมืองตามรัฐธรรมนูญที่บัญญัติเอาไว้ไม่ว่าจะปี สี่สิบ และปี ห้าสิบ เราพอใจไหมไม่ใช่ว่ามาจากการปฏิวัติมาจากคณะรัฐประหารหรือมาจากรัฐธรรมนูญของประชาชนแต่เราต้องดูเนื้อในในกลไกและกระบวนการนั้นเรายอมรับได้ไหมถ้าเรายอมรับไม่ได้หรือเรายอมรับได้มันก็เป็นที่มาว่าสสรชุดที่สามที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้ เราก็ไม่รู้ว่าสสรท่านเนี่ยจะวางกลไกหรือกระบวนการทางการเมืองที่ว่านั้นอย่างไรคงไม่ใช่เป็นเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่ใช่เป็นเพราะเรื่องของระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ต้องเป็นประมุขอย่างเดียวแต่ว่าต้องมองถึงอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการและองค์กรอิสระต่างๆซึ่งเป็นกลไกและกระบวนการทางการเมืองที่วางกลไกที่สร้างความถ่วงดุลอำนาจกันเอาไว้เราจะเอากันอย่างไร
หมายความว่ากลไกกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นทางการเมืองเนี่ยควรจะเป็นไปตามธรรมชาติ
คือคือกลไกและกระบวนการนั้นมันไม่ใช่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติณเวลานี้เรามีกระบวนการและกลไกแบบนี้ สิ่งที่ผมมองว่าเป็นการล้มล้างกระบวนการและกลไกเนี่ยก็คือว่าถ้าผู้ร่างรัฐธรรมนูญออกมาซึ่งเราไม่รู้ว่าคนจะร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยที่จะร่างเนี่ยเขาจะยอมรับกระบวนการและกลไกนี้หรือไม่เพราะเราไม่รู้จริงๆแต่ถ้าเราติดตามข่าวเราก็จะเกิดความวิตกเกิดการสร้างภาพว่าเอ๊ะกระบวนการและกลไกเหล่านี้เขาจะไม่เอาใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นวันดีคืนดีนักการเมืองกันมาบอกว่าจะให้ ศาลคู่มาเป็นศาลเดียวจะยกเลิกนั่นยกเลิกนี่ ตัวผมเองผมคิดว่าเอ๊ะนี่มันเปลี่ยนแปลงกระบวนการและกลไกนะ สังคมเราเนี่ยเราไม่คิดเรื่องนี้สังคมเรานั้นยังให้ความสำคัญเรื่องนี้น้อยอย่าลืมนะครับก่อนปี สี่สิบ เรามีปัญหาที่เราเรียกร้องการปฏิรูปทางการเมืองเราไม่ไว้ใจคำว่าไว้ใจใหม่แล้วนะครับเราไม่ไว้ใจนักการเมืองใช่ไหมพอเราไม่ไว้ใจนักการเมืองเราจะไม่มีการเมืองประชาธิปไตยหรือเปล่าไม่ใช่มีเพราะระบอบประชาธิปไตยต้องมีนักการเมืองต้องมีการเลือกตั้งแต่เราก็สร้างกลไกเข้ามาทวงดุลและตรวจสอบซึ่งกลไกเหล่านั้นจะทำดีหรือไม่ดีจะทำหน้าที่ได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ไม่ทราบแต่กลไกเหล่านี้มีเพื่อถ่วงดุลและถ่วงล้าง
ค่ะ
อันนี้เรายอมรับไหม
ถ้ามองอีกด้านหนึ่งนะคะอาจารย์วีรพัฒน์บทบาทขององค์กรอิสระโดยเฉพาะในการเข้ามาตรวจสอบรัฐบาลจากนี้ไปจะเปลี่ยนไปไหมคะ
ผมคิดว่าคงต้องเปลี่ยนนะครับ และไม่ใช่เปลี่ยนเฉพาะการตรวจสอบรัฐบาลเท่านั้นนะครับ องค์กรอิสระที่มาตรวจสอบศาลหรือแม้แต่สวที่ตรวจสอบศาลนี่คงต้องทบทวนกันนะครับว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนไปอย่างไร คราวนี้ผมคิดว่าการตัดสินคดีในในวันศุกร์คือพรุ่งนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่ามันจะมีนัยยะที่สำคัญต่อองค์กรอิสระที่คุณณัฐาถามมาก็คือ กฎหมายเนี่ยมันจะถูกตีความให้กว้างแคบได้แค่ไหน สมมติศาลตีความมาตรา หกสิบแปด สักกว้างขนาดนี้เชียให้อำนาจศาลขนาดนี้เชียและต่อไปนี้เนี่ยองค์กรอิสระอื่นๆจะเอาตามบ้างได้หรือเปล่า ตีความกฎหมายสักกว้างเชียนะครับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนอาจจะอยากกำหนดนโยบายสิทธิมนุษยชนแทนกระทรวงพัฒนาสังคมของรัฐบาลนะครับหรือว่าผู้ตรวจการแผ่นดินอาจจะใช้อำนาจหน้าที่เสนอแนะหรือว่าวินิจฉัยคุณสมบัติจริยธรรมอะไรก็แล้วแต่ผมว่าตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ส่อออกมาจากแนวคำวินิจฉัยในวันพรุ่งนี้ได้เหมือนกัน ผมอาจจะฝากสั้นๆนิดหนึ่งนะครับว่า ผมบอกเลยนะครับว่าคดีนี้มันไม่จบวันศุกร์หรอก มันโยงไปถึงคดีอาญาซึ่งจะมีคนไปฟ้องปปชต่อ ถ้าศาลบอกว่าผิดนั่นนะครับ ก็จะไปบอกให้ปปชชี้มูล เพื่อจะให้มีการชะงักงันของสภารัฐมนตรีศาลจะตัดสินอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าบัดนี้เนี่ยในเมื่อมันหลุดปริมณฑลของกฎหมายเพียวๆไปซะแล้วเนี่ยนะครับศาลจะต้องคำนึงถึงความเป็นไปของบ้านเมืองเป็นสำคัญไว้ด้วยนะครับตรงนี้
มองบรรยากาศบ้านเมืองที่กำลังเกิดขึ้นนะคะอาจารย์ ความเป็นไปได้ที่จะเกิดความปรองดองเนี่ยจะมีไหมคะ
เออ คือคืออย่างนี้ผมมองอย่างนี้นะณัฐาถ้าเผื่อนับถึงวันนี้ที่เขาขัดแย้งกันมาเนี่ย ผมให้เวลาอีกสิบปียังแก้แก้ปัญหาไม่หมดแค่วันนี้นะฮะ แล้วถ้าเผื่อปล่อยให้เหตุการณ์มันมากขึ้นแล้วมันบานปลายป้ากันเนี้ย มันอาจจะมากกว่านี้เวลานี้แค่นี้ผมก็คิดว่าผมตายแล้วอาจจะไม่เห็นเขาอยู่ด้วยกันที่มีความสงบสุข เพราะฉะนั้นผมไม่อยากเห็นไปถึงลูกหลานเราแล้วยังขัดแย้งกันและรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ไม่อยากถึงกับประเทศอื่นๆที่เขาเกิดขึ้นแล้วที่เขา เขาไม่รุนแรงเหมือนกับทั้งเราผมจะยกตัวอย่างให้คุณณัฐาฟังนะครับว่าขณะนี้มีการพูดกันในเวทีที่ผมได้รับข้อมูลมาจากทางสภาความมั่นคงแห่งชาติว่าขณะนี้ความรุนแรงของบ้านเมืองในการต่อสู้กันเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมีความรุนแรงอยู่ระดับที่สามของโลก คือเขาบอก ว่าที่รุนแรงและทำให้คนบาดเจ็บล้มตายเสียชีวิตเนี่ย
Top three นะคะ
อิรักอันดับหนึ่ง อัฟกานิสถานอันดับสองประเทศไทยคืออันดับสามตอนนี้อิรักจบแล้วเพราะอเมริกันกลับไปแล้วแล้วก็อัฟกานิสถานเนี่ยนาโต้กำลังจะกลับถ้าเกิดสองประเทศนี้เขากลับถ้าจบเนี่ยประเทศไทยคืออันดับหนึ่งของโลก
เป็นอันดับที่ไม่น่าภูมิใจนะ
เราต้องการไหมเราภูมิใจกับตัวเลขตรงนี้ไหมอีกตัวเลขหนึ่งผมอยากจะรู้ว่าเขาวัดที่ Peace Index คือความสงบสุขของชาติต่างๆเนี่ยท่านทราบไหมประเทศไทยเนี่ยนะครับประเทศลาวเนี่ยอยู่ลำดับที่สามสิบสองมาเลเซียมาเลเซียสิบเก้านะครับประเทศไทยขณะนี้อยู่ที่ลำดับหนึ่งร้อยเจ็ดของโลก ในความสงบสุขเขาเขียนไว้เลยว่าประเทศไทยนี่แดงแจ๋เลยคือไม่มีความสงบสุขจากตัวชี้วัดทั้งหมด
แล้วจะมีกลไกมีกระบวนการอะไรที่ทำให้อันดับเราไม่สูงขนาดนั้นคะอาจารย์
ผมว่าเอาละคนไทยนะถึงเวลาแล้วต้องกลับมาใช้แบบเดิมไม่ได้แล้ว ต้องทำอะไรที่แตกต่างจากเดิมแตกต่างจากเดิมไม่ใช่ทำความรุนแรงมากขึ้นนะแตกต่างจากเดิมคือเดินห้าเขาเข้าหากัน นะไม่ใช่ถอยคนละก้าวผมไม่ต้องการถอยเดินหน้าเข้าหากันแล้วก็จับมือกันแล้วคุยกัน คุณต้องการอะไรฉันต้องการอะไรคุณให้ฉันได้ขนาดไหนฉันให้เธอได้ขนาดไหนมันต้องคุยกันครับไม่คุยกันไม่จบที่ชาติไหนชาติไหนเขาคุยกันทั้งนั้นแหละแต่ชาติไทยนี่ยังไม่คุยกันเนี่ยผมยังไม่เข้าใจว่าแล้วลูกหลานท่านจะคุยกันต่อไปไหมนะถ้าเผื่อท่านอยากอยู่ร่วมกันในต่อแผ่นดินเนี้ยเราถามทั้งหมดที่ท่านทำทั้งหมดเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยเราถามว่าประเทศไทยได้อะไรบ้างที่ได้จากการทำของท่านทั้งหมด
ค่ะ ฟังดูเหมือนจะเป็นทางออกที่เหมือนจะทำง่ายแต่ก็ยังทำไม่ได้สักทีนะคะอาจารย์การหันหน้าคุยกันเนี่ย
ทำยากครับ ทำยากครับสิ่งที่คือคือเป็นความหวังดีของท่านอาจารย์เอกชัยนะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ทุกคนมองคือใจอ่ะ มันไม่ไว้ใจความไม่ไว้ใจนั้นไม่ใช่เรื่องของการเกลียดชังส่วนตัว แต่มันเป็นความไม่ไว้ใจว่าเอ๊ะคนนี้จะทำให้บ้านเมือง พินาศเสียหายหรือไม่อย่าลืมนะครับคนที่ขัดแย้งกันเคยรักกันมาก่อนนะฮะ แต่ว่าการที่ออกมาต่อสู้กันเห็นไม่ลงไม่ตรงกันนั้นอาจจะเกิดจากผลประโยชน์อาจจะขัดกันหรือเปล่าหรืออาจถ้ามองในแง่ดีว่าเอ๊ะเกิดความไม่ไว้วางใจในเรื่องของการที่จะดูแลประเทศชาติหรือเปล่าประเด็นนี้คือประเด็นสำคัญว่าถ้าเผื่อสังคมเราไม่ไว้วางใจกันแล้วคราวนี้มีปัญหาเหมือนกับที่เราคุยกันนอกรอบว่า ปัญหาขณะนี้คือเกิดความไม่วางใจ แม้แต่กระทั่งนายกรัฐมนตรีพูดเราก็ไม่ไว้ใจ เราไม่เชื่ออย่าลืมนะครับว่ารัฐบาลถ้าประชาชนเกิดความไม่เชื่อว่าสิ่งที่รัฐบาลพูดนั้นเป็นจริง อันนี้อันตรายเหมือนกับว่า บ้านเมืองเราเนี่ยมันจะมีความขัดแย้งและมีภัยต่างๆอยู่เรื่องเนี้ยเราไม่มีเรื่องอื่นหรือไงเราลืมกันหมดนะครับว่าขณะนี้เรากำลังมีอะไรบ้างนะครับผมอ่านข่าวเจอว่าอีกสี่สิบห้าปี ประเทศไทยอยู่ในอันดับหนึ่งของอาเซียนที่ต้องถูกน้ำท่วมพลเมือง ห้าจุดหนึ่ง ล้านคนจะต้องมีปัญหาพูดคือพื้นที่บริเวณที่เรานั่งอยู่เนี่ยมีปัญหาแต่เราไม่ได้สนใจนะ นี่คือปัญหาที่ใหญ่กว่าหรือเปล่า
กลายเป็นเจอล็อกทางการเมือง
ใหญ่กว่าความขัดแย้งทางการเมืองหรือเปล่าปัญหาทางเศรษฐกิจปัญหาด้านสังคมที่รุนแรงมากซึ่งเป็นเป็นปัญหาที่มันเป็นความขัดแย้งในตัวของตัวเราเองไม่ใช่การเมืองอย่างเดียวแต่เราไม่ได้สนใจเราไปสนใจเรื่องเรื่องเดียว สนใจมากเกินไป จนกระทั่งก่อให้เกิดปัญหา
ค่ะ แต่มันก็เป็นปัญหาใหญ่ที่เรากำลังเผชิญร่วมกันนะคะในความเป็นคนไทยนะคะจามิรพัฒน์ค่ะ
ใช่ครับ
ตอบสั้นๆท้ายรายการครับเราไม่ไว้วางใจกันแต่เราต้องให้เกียรติประชาชนถ้าสมมติศาลพิจารณาข้อกฎหมายแล้วมองว่าตัวเองไม่มีอำนาจเข้ามาวินิจฉัยแต่อย่างน้อยท่านต้องสบายใจนิดหนึ่งนะครับว่าสุดท้ายแล้วสสรก็มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนสสรถูกเลือกมาแล้วก็อย่างที่ท่านอาจารย์ว่าต้องมาคุยกันไม่ใช่มาถึงก็รับใบสั่งให้ไปเขียนรัฐธรรมนูญเขียนเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องไปฟังความเห็นเสร็จแล้วต้องไปให้ประชาชนเนี่ยลงประชามติเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกเราไม่ไว้ใจศาลไม่ไว้ใจนักการเมืองอย่างน้อยเนี่ยอย่าทิ้งความหวังที่จะไว้ใจในสติปัญญาและความคิดเป็นความเป็นเจ้าของประเทศของประชาชนเพราะถ้าเกิดสุดท้ายเราบอกว่าให้คนเก้าคนแปดคนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนี่นะครับก็ไปสกัดยับยั้งกระบวนการทางประชาธิปไตยที่ประชาชนเขาควรจะมีโอกาสได้คิดเองทำเองได้บ้างเนี่ยเราก็จะไม่ไว้ใจอะไรเลยในในในประเทศนี้แล้วก็ไม่ต้องมาเรียกว่าประชาธิปไตยอีกแล้วนะครับก็เรียกว่าเป็นอธิปไตยที่ปราศจากความไว้ใจแล้วกันนะครับ
ค่ะกลับมาที่มุมความขัดแย้งนิดนึงค่ะอาจารย์ตระกูลคะบทบาทของคุณทักษิณชินวัตรชินวัตรเองในความเป็นตัวละครหนึ่งกับความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้น
คุณทักษิณเป็นหนึ่งในตัวละครแต่คุณทักษิณนั้นไม่ใช่คนเดียวที่เป็นต้นเหตุในความขัดแย้งผมมองว่าความขัดแย้งขณะนี้เป็นความขัดแย้งในเชิงระบบและกลไก คำว่าระบบนั้นเนี่ยอาจจะมองในเชิงของระบบความคิดทางการเมืองนะครับอาจจะมองในเรื่องของระบบของผลประโยชน์ เท่าที่เราเคยคุยกันมาบอกว่าถ้าเผื่อคุณทักษิณเกิดวางมือทุกอย่างหมดเลยเนี่ยนะท่านหรือว่าท่านอันตรธานหายไปจากโลกนี้เนี่ยนะครับความขัดแย้งหมดไหมไม่หมดเพราะความขัดแย้งนั้นมันเกิดจากตัวระบบ เกิดจากตัวผลประโยชน์เกิดจากตัวกลไกเพียงแต่ว่าเราจะจัดการความขัดแย้งนั้นให้มันมีความขัดแย้งอยู่เราไม่อาจที่จะอยากให้สังคมนี้มันไม่มีความขัดแย้งมีอยู่แต่เราจะจัดการอย่างไรให้เดินไปข้างหน้าบนพื้นฐานความขัดแย้งความขัดแย้งกันนั้นก่อให้เกิดความคิดใหม่ๆก่อให้เกิดการถ่วงดุลบนพื้นฐานความขัดแย้งแต่จะต้องเดินไปด้วยกันแต่อย่าหันหน้าเข้าหากันนะหันหน้าเข้าหากันคนละอย่างกับที่ท่านอาจารย์เอกชัยว่าหันหน้าเข้าหากันนี่คุณจะปะทะกันอย่างเดียวไม่ใช่ฮะตามระบอบประชาธิปไตยผมคิดว่าความขัดแย้งคือการก่อให้เกิดความคิดใหม่ๆหาทางออกใหม่ๆได้นั้นระบบและกลไกทางการเมืองของเราเนี่ยผมคิดว่าที่ท่านอาจารย์บอกว่าเราต้องฟังประชาชนเราเชื่อฟังผมเห็นด้วยเราต้องไว้ใจประชาชนแต่ขณะเดียวกันใครอย่ามาครอบงำระบบคิดของประชาชน ขณะเดียวกันเมื่อเราไว้ใจประชาชนแล้วเราจะต้องให้การเรียนรู้ ทุกมุมแก่ประชาชนและให้ประชาชนตัดสินใจอย่าให้เกิดกระบวนการหรือกลไกใดก็แล้วแต่ไปครอบงำประชาชนโดยเด็ดขาด
ค่ะขอความหวังสั้นๆจากนักสันติวิธีก่อนปิดรายการนะคะ
คือ <laughs> ความหวังก็ก็ยังเห็นว่าทุกครั้งที่มีวิกฤตเนี่ยผมเห็นทางออกเห็นโอกาส แต่แต่เขาอาจจะไม่เห็นโอกาสในทั้งสองฝ่ายแต่ผมเห็นโอกาสเกิดขึ้นหลายครั้งแม้แต่ช่วงน้ำท่วมผมก็เห็นโอกาสเกิดขึ้นหลายๆครั้ง แต่เราสังคมไทยเนี่ยคนที่อยู่ในแวดวงขัดแย้งเนี่ยยังมองโอกาสเป็นวิกฤตของตัวเองอยู่ตลอดเวลาทั้งๆที่เป็นโอกาสตรงนี้สำคัญมากวันนี้สังคมไทยที่ผมบอกว่ามันแก้ยากแล้วเนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นปัญหาความขัดแย้งเชิงโครงสร้างเป็นเรื่องการแย่งอำนาจกันอย่างที่ว่าเพราะนั้นเรื่องโครงสร้างเรื่องระบบอะไรเนี่ยมันมันสูญเสียไปอีกประการหนึ่งก็คือความขัดแย้งที่มันเกิดฝังลึกกลายเป็นค่านิยมที่แตกต่างกันเป็นไพร่เป็นอมาตย์ต่างๆพวกนี้นะครับมันฝังลึกสองตัวเนี่ยทางนักจัดการความขัดแย้งเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่แก้ไขยากแล้วที่ผมบอกว่าส่งสัญญาณไปว่าจากนี้ต่อไปอีกสิบปีที่มีปัญหาอยู่แล้วก็ยังแก้ไม่หมดนะแล้วจะให้เอาปัญหาใหม่ขึ้นมาอีกไหม
ค่ะ
นะเพราะนั้นจบปัญหา ใหม่เนี่ยอย่าไปสร้างใหม่ให้มากแก้ปัญหาเก่าให้เสร็จก่อนและประชาติไทยเนี่ยไปได้แน่นอนครับ
เอาละค่ะฝากไว้จากสามมุมมองนะคะนักรัฐศาสตร์นักนิติศาสตร์และนักสันติวิธีค่ะกับสถานการณ์บ้านเมืองที่กำลังเกิดขึ้นรวมถึงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสามท่านค่ะ
ขอบคุณครับ
ทั้งหมดคือตอบโจทย์สำหรับคืนนี้ค่ะดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินสวัสดีค่ะ